สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวต้นอ้อมีภารกิจช่วยล้างรถ จะบอกว่าล้างรถเองก็ไม่ได้ เพราะว่ามี มีคนทำเป็นหลัก งานสวนอาจจะต้องแบบมีการพักบ้าง แต่ไม่น่าจะพักค่ะ น่าจะต้องไปรดน้ำ เพราะว่าจะทิ้งไม่ได้ ทิ้งไม่ได้ เมื่อวานมีเช่ารถหลายคันค่ะ อันนี้ อันนี้จะย้อนแสง น้องส้ม น้องส้ม แล้วก็แก๊งคาวาซากิ แล้วก็มีโซนิก แล้วก็มีคุณป้าขา คุณป้าขาก็คือดรีม ดรีมคุรุสภาฮอนด้าค่ะ รุ่นเดียวกันเนี่ยน่าจะเป็นดรีมอะไรไม่แน่ใจ เรื่องรุ่นช่างมันเถอะ แต่ยังไงเราก็ต้องล้าง มันล้างเพื่อที่จะอะไรอะ ทำการซ่อมบำรุงรักษาอะค่ะ เพราะว่าทุก ทุกอย่างที่เป็นธุรกิจของเรามัน มันธรรมดาอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงงาน เป็นบริษัท หรือว่าอะไรอะ คนทำอาหาร อะไหล่ หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือ เครื่องปั่น หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องทำการดูแลรักษา ล้างไว้ เวลาจะหยิบมาใช้ก็ มันสะดวก หรือว่าตอนที่อะไรอะ ขี่ไปอาจจะมีอะไรที่ชำรุดทรุดโทรม หรือว่าเสื่อมสภาพ ตามกาลเวลา ตามการใช้งาน เราก็จะต้องซ่อมบำรุงอะค่ะ ไม่ได้ว่าเพื่อความสะอาดอย่างเดียว มันเป็นหลาย ๆ อย่าง บางทีอะไรอะ ขี้ดิน โคลน หรืออะไร หรือขี้ฝุ่นเข้าซอง เข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เด็ก ๆ เด็ก ๆ เด็ก ๆ มีซุกอยู่ แล้วก็มีตรงนู้นอีกค่ะ อ้าว บ้านเรารับบริการหลายอย่างนะคะ ทำหลายธุรกิจค่ะ สมัยนี้ธุรกิจเดียวก็น่าจะไม่ค่อย อะไรอะ ตอบโจทย์กับ สถานะทางการเงินน่ะค่ะ แต่เรามีหลายธุรกิจ เรามีสวนที่แบบสามารถ อะไรอะ ให้เราพอกินพออยู่ในครอบครัวได้ เรามีร้านซ่อมรถ เช่ารถ เรามีขายน้ำผึ้ง ขายอาหารทะเล โอนเงิน ยังมีอีกที่แบบอะไรเราก็พร้อมอะ ธุรกิจสุจริตเราทำหมดค่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบ ตรงนี้มีความมั่น มั่งคั่งและก็ยั่งยืนน่ะค่ะ ทั้งเช่าทั้งขายนะคะ แต่ว่าที่อะไรลูกค้าเอามาแบบให้เราช่วยรับซื้อเราไม่ซื้อเพราะว่าบางคันมันแบบซื้อมาแล้วเราขายต่อไม่ได้ค่ะ การประกอบธุรกิจอะไรอะรถมือสอง มันไม่ใช่ว่าซื้อ ซื้อมาห้าร้อยขายไปสี่ร้อยกำไรไม่เกิดไม่ใช่ธุรกิจค่ะ มันต้องมีธุรกิจ ซื้อมาห้าร้อยขายหกร้อยโอเครับได้ <chuckles> แต่บางคันไปต่อไม่ไหวจริงๆ โอเค คนล้างรถก็ล้างไป เสร็จแล้วหนึ่งคัน เดี๋ยวต้องไปช่วยแล้ว โอเค สวัสดีค่ะ